สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้ชมกับที่ดินแปลงสวยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นสวนยางพาราค่ะทุกท่านอายุ 4 ปีแล้วนะคะ พร้อมกับมีบ้านด้วยค่ะหนึ่งหลังพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ราคาไร่ละ 450,000 บาทค่ะ ขายเหมายกแปลงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดมี 30 ไร่ อยู่ใกล้ๆกันมีคลองน้ำนะคะ ซึ่งน้ำดีค่ะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ อยู่ที่ท่าหมอชัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สวนยางพารานะคะ ในแปลงนี้นะคะ อายุ 4 ปีแล้วนะคะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของค่ะ สามารถติดต่อนัดชมพื้นที่แปลงจริง หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อโดยตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูพื้นที่จริงบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ทางด้าน JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ